สวัสดีครับน้อง พอดีพี่เป็นคริสเตียนนะครับ พี่มีเรื่องราวของพระเจ้าอยากจะเล่าให้ฟัง ไม่ทราบว่าน้องเคยได้ยินเรื่องราวพระเจ้าไหมครับ
ก็ไม่เคยได้ยินเลยอะครับพี่ เป็นยังไงเหรอครับเรื่องราวพระเจ้า
อ๋อ พระเจ้าก็คือ ถ้าไงวันอาทิตย์นี้อยากจะชวนน้องไปโบสถ์ด้วยกันนะ ที่โบสถ์เนี่ยเรามีกิจกรรมดีๆมากมาย ก็โบสถ์ที่ก็อยู่ตรงบริเวณนั้นเอง ยังไงก็ มาให้ได้แล้วกันยังไงหวังว่าจะได้เจอน้องอีกนะครับ
ถึงมากกว่านั้นก็คือจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมอบถวายและสรรเสริญแด่พระองค์เป็นนิจนิรันดร์
พี่ ผมไปเซเว่นพี่จะเอาอะไรไหม
อืม นายไปเหอะเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน
พี่ถ้างั้นผมไปก่อนนะพี่
เจอกัน
เจอกันพี่
โทษนะครับ อ่านี่ครับ พอดีพี่เป็นคริสเตียนครับผม น้องเคยได้ยินเรื่องราวของพระเจ้ามาก่อนไหมครับ
ก็เคยนะครับพี่ แต่ว่ามันนานมาแล้วอะครับ
ที่ว่าพระเจ้าเนี่ยจริง อืมแล้วน้องเป็นคนที่ไหนครับ
อ๋อ ผมก็เป็นคนที่นี่แหละครับพี่
อ๋อ
ครับผม
แล้วจะไปไหนต่อป่ะ
อืมไม่แล้วครับ พอดีผมก็แวะมาที่นี่เฉยๆครับพี่
อืมเอ้าเหรอดีเลย เดี๋ยววันอาทิตย์นี้พี่จะชวนเราไปโบสถ์ด้วยกันเนี่ยโบสถ์อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ย วันอาทิตย์เราว่างหรือเปล่า
ว่างครับพี่
อืม
ว่างครับ
ดีดีโอเคดีเลย เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราไปโบสถ์ด้วยกันเนาะตั้งแต่เช้าเลย
ครับพี่
เป็นพระเจ้าที่ดีเลิศประเสริฐ หลุดออกไป เหลือชีวิตที่บริสุทธิ์ ปราศจากบาป
ไหน
อ่ะพี่ พี่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ทำให้ผมได้รู้จักกับพระเจ้า
พระเจ้าก็รักเราทุกคนนะแม้ว่าเราทุกคนจะเป็นคนบาปก็ตาม
ขอบคุณมากนะครับผม ผมดีใจมากเลยที่